รู้ไหมครับว่าข้างในร่างกายของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีโรงงานจิ๋วๆซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ทำงานแบบ 24 ชั่วโมงไม่มีหยุดพักเลยด้วย วันนี้แหละครับ เราจะลองมาถอดรหัสการทำงานของโรงงานสุดยอดแห่งชีวิตที่เรียกว่าเซลล์กัน คือมันไม่ใช่แค่ก้อนเหล็กกลมๆที่เราเห็นในตำราเรียนนะครับ แต่ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ย มันเหมือนกับเมืองทั้งเมืองเลยนะ เป็นเมืองที่วุ่นวายสุดๆ มีทั้งศูนย์บัญชาการ มีโรงไฟฟ้า มีสายการผลิต คือทุกอย่างทำงานประสานกันเป๊ะๆเลย เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ในทุกๆวัน โอเค ทีนี้พอพูดถึงโรงงานใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีห้องผู้บริหาร ห้อง CEO อะไรแบบนั้นใช่ไหมสำหรับโรงงานเซลล์ของเราเนี่ย ห้องนั้นก็คือนิวเคลียสนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยว่าข้างในมันมีอะไร เจ้านิวเคลียสนี่นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นตู้เซฟขนาดใหญ่เลย ที่เก็บพิมพ์เขียวที่สำคัญที่สุดของโรงงานไว้ ซึ่งก็คือ DNA นั่นเอง ไอพิมพ์เขียวอันนี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่ว่าจะผลิตสินค้าอะไร ไปจนถึงการตัดสินใจว่าจะขยายโรงงานดีไหม อะไรทำนองนั้นเลย แล้วไอ้พิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ย มันใหญ่ขนาดไหนรู้ไหมครับ คือถ้าเราเอาสาย DNA ในเซลล์ของเราแค่เซลล์เดียวนะ เอามาคลี่ออกจนสุดเนี่ย มันจะยาวได้ถึง 2 เมตรเลยนะ โห แล้วเซลล์มันเอาของที่ยาวขนาดเนี้ย ไปยัดไว้ในนิวเคลียสที่เล็กจิ๋วๆได้ยังไงกัน มาดูกันครับว่ามันทำได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีเส้นด้ายที่ยาวมากๆมากๆเลย แล้วเราต้องพยายามยัดมันลงไปในกล่องไม้ขีดไฟเล็กๆอะครับ คือมันไม่ใช่แค่ยัดลงไปให้ได้นะ แต่ต้องเก็บยังไงให้มันไม่พันกันมั่วซั่วไปหมด จนแบบดึงออกมาใช้ไม่ได้อีกเลยเนี่ยแหละครับ คือปัญหาใหญ่ที่เซลล์ต้องแก้ให้ได้ แล้ววิธีแก้ปัญหาของเซลล์เนี่ย คือฉลาดมากๆ เซลล์มันมีโปรตีนชนิดพิเศษที่ชื่อว่าฮิสโตนครับ ซึ่งไอ้เจ้าโปรตีนตัวนี้เนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นแกน อารมณ์เหมือนแกนด้ายเลย แล้วเซลล์ก็จะเอาสาย DNA ยาวๆ เนี่ย ไปพันรอบแกนนี้เอาไว้เป็นทบๆ นึกภาพออกไหมครับ มันเหมือนกับเวลาเราเก็บสายหูฟังให้มันเป็นระเบียบแบบนั้นเป๊ะๆเลย แล้วมันไม่ได้จบแค่การพันรอบเดียวนะครับ แต่มันเป็นการพันซ้อนๆซ้อนๆกันไปอีกหลายชั้นเลย คือเริ่มจากเอาสาย DNA ไปพันรอบโปรตีน กลายเป็นก้อนๆที่เรียกว่านิวคลีโอโซม ลักษณะมันจะเหมือนลูกปัดที่ร้อยอยู่บนเส้นด้ายอะครับ จากนั้นไอ้สายลูกปัดเนี้ยมันก็จะขดตัวแน่นขึ้นไปอีก กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าโครมาทิน และสุดท้ายเลย พอถึงเวลาสำคัญจริง ๆ มันจะขดตัวจนแน่นที่สุด กลายเป็นโครโมโซม ไอ้รูปตัว X ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในหนังสือเรียนนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือ DNA เนี่ยมันมีอยู่ 2 โหมด โหมดแรกคือโหมดทำงานปกติ มันจะอยู่ในสภาพคล้ายๆ เหมือนแป้งปาท่องโก๋ดิบอะครับ ที่เราเรียกว่าโครมาติน ที่มันต้องคลายตัวก็เพื่อให้เซลล์เนี่ยสามารถเข้าไปดึงข้อมูลออกมาใช้งานได้ง่าย ๆ แต่พอถึงเวลาที่เซลล์จะต้องแบ่งตัวปุ๊บ มันจะอัดตัวเองจนแน่น กลายเป็นปาท่องโก๋ที่ทอดแล้ว หรือก็คือโครโมโซมนั่นเอง เพื่อที่มันจะได้แบ่งออกจากกันได้ง่าย ๆ แล้วก็ไม่เกิดความผิดพลาดด้วย โอเค พอเรามีพิมพ์เขียวที่เก็บไว้อย่างดีแล้ว ก็ถึงเวลาเอามาใช้งานจริงสักที ทีนี้เราจะย้ายไปดูกันที่สายการผลิตกันบ้างครับ มาดูกันว่าโรงงานเซลล์ของเราเนี่ย มันเปลี่ยนข้อมูลจากใน DNA ให้กลายมาเป็นสินค้าที่จับต้องได้อย่างโปรตีนได้ยังไง และนี่เลยครับ คนงานที่สำคัญที่สุดในโรงงานนี้ นั่นก็คือไรโบโซมครับ เจ้าเครื่องจักรจิ๋วๆ พวกนี้แหละที่จะทำหน้าที่อ่านรหัสจากพิมพ์เขียว แล้วก็ไปหยิบเอาวัตถุดิบ ซึ่งก็คือพวกกรดอะมิโนต่างๆ เอามาประกอบร่างทีละชิ้นทีละชิ้น จนสุดท้ายกลายเป็นโปรตีนที่พร้อมใช้งานได้จริง ๆ แล้วที่มันเจ๋งไปกว่านั้นอีกก็คือ คนงานพวกนี้เนี่ยเขามีการแบ่งหน้าที่กันทำแบบชัดเจนเลยนะ คือมันจะมีอยู่ 2 แบบครับ แบบแรกก็เหมือนฟรีแลนซ์ก็จะลอยไปลอยมาอิสระ คอยผลิตโปรตีนสำหรับใช้กันเองภายในเซลล์ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะไปเกาะติดอยู่กับเหมือนสายพานลำเลียงในโรงงานเลย พวกนี้จะมีหน้าที่ผลิตโปรตีนสำหรับส่งออกไปใช้งานนอกเซลล์โดยเฉพาะเลยครับ เอาล่ะครับ มีห้อง CEO แล้ว มีสายการผลิตแล้ว แต่โรงงานจะตั้งอยู่ได้ยังไง ถ้าไม่มีโครงสร้างที่แข็งแรงใช่ไหมครับ เซลล์ของเราก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ มันมีโครงร่างที่คอยค้ำจุนทุกอย่างเอาไว้ ซึ่งเราเรียกมันว่าไซโทสเกเลตันครับ และเจ้าไซโทสเกเลตันเนี่ยมันไม่ใช่แค่โครงกระดูกแข็งๆที่อยู่เฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกับเครือข่ายของเสา คานแล้วก็ถนนที่แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลาเลย มันทำหน้าที่หลายอย่างมาก ทั้งคอยกำหนดรูปร่างของเซลล์ คอยยึดเครื่องจักรต่างๆ ให้อยู่กับที่ แล้วก็ยังเป็นเหมือนถนนให้พวกโปรตีนที่ทำหน้าที่ขนส่งเนี่ยวิ่งส่งของไปมาด้วยครับ แล้วโครงสร้างนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเส้นใยหลักๆ 3 ขนาดด้วยกันครับ เริ่มจากอันใหญ่สุดเลย คือไมโครทูบูลอันนี้จะเหมือนท่อขนาดใหญ่ เป็นเหมือนคานหลักของเซลล์หรือเป็นถนนหลวงเลยก็ได้ รองลงมาคือ intermediate filament อันนี้จะเหมือนเชือกที่เหนียวมากๆ คอยรับแรงกระแทกต่างๆ และสุดท้ายที่เล็กที่สุดก็คือ microfilament เป็นเส้นใยเล็กๆ ที่ทำให้เซลล์เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ หรือว่าเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองได้ค่ะ โห คือตั้งแต่ห้องบัญชาการที่เก็บพิมพ์เขียวเอาไว้ ไปจนถึงสายการผลิตที่ทำงานกันอย่างวุ่นวาย แล้วก็โครงสร้างที่คอยค้ำจุนทุกอย่างเอาไว้ ทั้งหมดนี่มันทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าเซลล์เนี่ยมันคือความมหัศจรรย์ของการทำงานร่วมกัน ที่มันซับซ้อนแบบไม่น่าเชื่อจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การเอาชิ้นส่วนต่างๆ มาวางรวมกันเฉยๆนะครับ แต่มันคือระบบนิเวศขนาดจิ๋วเลยก็ว่าได้ ที่ทุกๆ ส่วนเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน คือถ้ามีส่วนไหนส่วนหนึ่งทำงานผิดพลาดไปนะ โรงงานแห่งชีวิตแห่งนี้ก็อาจจะพังครืนลงมาได้เลย และทั้งหมดที่เล่ามานี้ มันก็นำเราไปสู่คำถามที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับว่าไอชิ้นส่วนเล็กๆ ที่แต่ละชิ้นก็ไม่มีชีวิตเนี่ย มันเรียนรู้ที่จะทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ จนสามารถสร้างสิ่งที่ซับซ้อนและสวยงามอย่างชีวิตขึ้นมาได้ยังไง นี่คือคำถามที่ยังคงท้าทายนักวิทยาศาสตร์ มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ